เผยโฉมหน้า เจ็ด รัฐมนตรีที่อายุเกิน เจ็ดสิบ เข้าข่ายต้องอยู่บ้านเลี่ยงโควิด สิบเก้า เจ็ด รัฐมนตรีที่อายุเกิน เจ็ดสิบ เฝ้าบ้าน ภายหลังการประกาศใช้พรกฉุกเฉินสำหรับข้อกำหนดมาตรการพึงปฏิบัติสำหรับบุคคลบางประเภท โดยให้บุคคลที่มีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อได้ง่าย อยู่ในเคหสถาน หรือบริเวณสถานที่พำนักของตน เพื่อป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อจากภายนอก ได้แก่ผู้สูงอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนั้น ส่วนของครม.พบว่ามีรัฐมนตรีที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป เจ็ด คน ประกอบด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี นายดอนปรมัตถ์วินัย อายุ เจ็ดสิบ ปี หม่อมหลวงราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอายุ เจ็ดสิบหก ปี นายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยคมนาคมอายุ เจ็ดสิบสอง ปี นายประภัสร์โพธสุทน รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์อายุ เจ็ดสิบ ปี และคุณหญิงกัญญาโสพลพนิษฐ์ รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการอายุมากที่สุด เจ็ดสิบแปด ปี